ตอนนี้นะคะเขาฮิตกันมากเลยรถ EV หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะ และช่วงนี้จัดงานมอเตอร์โชว์กันอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้มีการ test ให้ดูเกี่ยวกับการชาร์จไฟโดยการไฟฟ้านครหลวงกฟน.หรือว่า MEA ด้วยนะคะ โชว์นวัตกรรมเทคโนโลยีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในงานนี้ค่ะ มหกรรมยานยนต์บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์2022 ปีนี้ครั้งที่ 43 แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเรื่องการออกแบบการติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้า หรือว่า EV Home Charger ค่ะ ให้กับประชาชนได้ใช้งานนะคะ โดยให้คำแนะนำทั้งเรื่องของความพร้อมด้านระบบไฟ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า EV ค่ะ การขอไฟเพิ่ม และการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายใน และงานบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ มีคุณจตุรงค์สุริยาสสินค่ะ เป็นรองผู้ว่าการกฟน.บอกว่าทางกฟน.เองได้ดำเนินการนโยบายด้านรถยนต์ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความพร้อมรองรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าค่ะกำลังจะมาแทนรถแบบน้ำมันในอนาคตค่ะ โดยทางหน่วยงานได้ศึกษามาเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ จึงมั่นใจว่ามีความพร้อมในการติดตั้งสถานีชาร์จไว้ และติดตั้งระบบให้มีความปลอดภัยสูงสุดลองฟังดูค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงเรามีจุดแข็งอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในการติดตั้ง อย่างแรกเลยนะครับ <coughs> ประวัติการใช้ไฟอยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงเรามีขนาดมิเตอร์เรารู้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยติดขนาดเมนเบรกเกอร์เท่าไหร่เรารู้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยเดินสายไฟด้วยขนาดเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เราถือว่าเรามีจุดแข็งในเรื่องนี้ที่จะวิเคราะห์นะครับแก้ไขปัญหา แล้วก็บริการลูกค้าได้อย่างดี
สำหรับงานมอเตอร์โชว์ 2022 นี้นะคะ กฟน.มีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ บริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้ารองรับ EV Home Charger นะคะ ให้กับ 2 แพ็กเกจ โดยถ้าจองภายในงานจะได้รับส่วนลดพิเศษทันทีค่ะ พร้อมสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าธรรมเนียมขอไฟเพิ่ม ฟรีค่าตรวจสอบภายใน และประสานงานยื่นเรื่องขอไฟเพิ่มให้กับการไฟฟ้านครหลวงได้ตามพื้นที่ให้บริการด้วย ใครสนใจเข้าไปชมและขอใช้บริการได้ในบูธของกฟน.ตั้งแต่วันนี้จนถึง 3 เมษายนเลยค่ะ
แบบนี้ต้องไปเช็คอินกันแล้วนะคะ